เฮ้ยครูเดี๋ยวครับดูเดี๋ยวผมจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนนะครับครูผมจะบอกว่า ผมชอบครูนะครับ
นั่นไงเกลลี่
เฮ้ย
สองคนนั้นมันไปต้อครูอีกแล้ว เขาไปบอกชอบครูนี่เลยเหรอ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเกลลี่ไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย
เออ ไหม
เอ้ย
พี่ว่าพี่จะไปบอกชอบครูอ่ะ
ครูนิรินทร์น่ะนะ
คนใหม่เมื่อวานนั่นแหละ
ไปดิ
ผมนี่แบบ
ฮะเอาจริง
เคยโกหกเหรอ
ครูเพิ่งเข้ามา
เฮ้ยแต่ดูเหมือนคนมีใจนะดูเมื่อวานนี้แม่งก็เลือกแต่พี่คนเดียว โอ้ยมันหล่อ
อ้าวสวัสดีนักเรียนมาทำอะไรกันตรงนี้จ๊ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกแล้ววันนี้มันครู
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีครูไม่มีผมลืมบอกถามครูเลยอะเมื่อวานก็ที่ครูมาใหม่ผมกะจะถามว่าที่โรงเรียนใหม่เนี่ยครูมีแฟนไหมครับเนี่ยครูมีแฟนไหมครับครูมีแฟนไหมครับ
ตอนนี้ครูยังไม่มีนะคะ ครูยังโสดอยู่จ้า
อ๋อเลยครับ โอ๊ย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 
โอ้ยหยกหยก
มีอะไรหรือเปล่าครับครูเป็นไรเนี่ยไหมเฮ้ยหัวแตกไหมหัวแตกเย็บก่อนเย็บก่อน
เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
ไกลๆไหมไกลๆมีไหม
ไม่มี หัวแตกนะ
หัวแตก
โพสเลยเจ็บนะ
สิน่าจะเพี้ยนอย่างที่ครูน้ำหนึ่งบอกจริงๆแหละ
เปล่าครูก็อารมณ์ดีก็แบบเล่นกันปกตินะครู
ถ้างั้นไม่มีอะไรครูขอตัวก่อนนะ
โอเคครับ
เอ้ยครูเดี๋ยวครับดูเดี๋ยว
ฮะ
ผมจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนนะครับครูผมจะบอกว่า ผมชอบครูนะครับผมชอบครูนะครับ
ฮะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ผมจะบอกว่าครูก็น่ารักดีที่ผมชอบครูอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นไงเกลลี่
เฮ้ย
สองคนนั้นมันไปต้อครูอีกแล้ว
หรือพี่หยกบอกชอบครูนะเมื่อกี้
ใช่ไงก็มันบอกชอบครูไงอย่างเงี้ยเราต้องไปฟ้องครูน้ำหนึ่งนะ
แฟนพี่ใหม่นะ
ไม่ใช่แฟนพี่อย่างเงี้ยเราต้องไปฟ้องครูน้ำหนึ่งนะ
พี่ รถนี้มันเหยียบขี้หมามาหรือเปล่าวะทำไมมันเหม็นจังมันเหยียบขี้หมามาหรือเปล่าวะทำไมมันเหม็นจัง
ก็นั่นน่ะสิเรารีบไปฟ้องครูน้ำหนึ่งกันเถอะ
เออพวกเธอพูดเล่นใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
ผมพูดเรื่องจริงครับครูถ้าครูไม่เชื่อเดี๋ยววัดเลยว่าถ้าเราตบหน้าเราอ่ะแล้วเราเจ็บมันไม่ใช่ความฝัน
ไม่อันนี้หน้าผม
อ๋อหน้าไม่เหรอ โอ้ย
อุ้ยดังกล้องเลย
โอ้โห ลั่นเลยครู เรื่องจริงแน่ๆ
โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ย
ครูด้านหนึ่งไอโยกไอ้ไหมมันไปโต๊ะครูคนใหม่อะ
ทำไม โต๊ะครูคนใหม่คุณนลินน่ะเหรอ
ใช่มันไปบอกชอบใช่
เฮ้ยทำไมไม่ไปบอกชอบครูล่ะไอ้หยกนี่หาเรื่องแล้วเดี๋ยวจะผอ.รู้น้ำโดนไล่ออกแน่
ใช่ครูแบบนี้มันผิดจรรยาบรรณนะ
ครูแต่เมื่อกี้รถครูหรือเปล่ารถสีส้มอะขี้หมามากเลยอะครู
ใช่ โอ้ยรู้จำไม่ได้
ไปเร็วครูเกลช่วยกัน
ไป
ไหนตรงไหนอะ
ยกครูไป ตรงนี้ตรงนี้ไป
ไป
ครูว่าครูขอตัวก่อนละกัน อยู่ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยละ
กูเดี๋ยวก่อน กูเดี๋ยวก่อนโอ้ กูไปไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
โอ๊ย ในหยกลงมาเธอ
โอ้ย อะไรเนี่ยครู
ทำวีรกรรมอะไรอีกฮะ
วีรกรรมอะไรครูไม่มี
ครูก็หยกอะมันไปบอกชอบครูนิรินน่ะ
มีแต่กิจกรรม
เธอไปบอกชอบครูนิรินเหรอ
ชอบอะไรครูเมื่อวานผมเล่นเกมแบบไม้และพนันการแกล้งกันเนี่ย
นี่ต่อหน้าครูนะ
ใช่ครูอ่ะครูดูประวัติเกมไหมล่ะผมเล่นกันเนี่ย
ครูนิริน นายหยกบอกชอบเธอเหรอ
ใช่ค่ะ เขาอาจจะพนันกันก็ได้นะคะคุณครูน้ำหนึ่ง
น่ะ
เออเนี่ยครูดูดิเนี่ยพนัน
เธอจะมาพนันอะไรกันในโรงเรียนในโรงเรียนห้ามเล่นการพนันนี่อย่ามาโมเมนะนายหยก
ดูบอร์ดเกมไหม ดูบอร์ด
พี่ใหม่เขาไม่ได้ชอบกันจริงเหรอเขาเล่นเกมเหรอ
ก็ทุกรอบเลยนะหยกอ่ะเวลาโป๊แตกทีไรชอบบอกว่าเล่นเกมตลอด
อ้าวสรุปยังไงเนี่ยเธอสองคนเนี่ย
อ้าวครูจริงๆจริงๆแต่มันก็ไม่ควรมาเล่นแบบนี้ไหมล่ะครูเขาตกใจหมดเลยเนี่ย
ใช่
เธอไม่ใช่หึงใช่ไหมใหม่
ไม่ครูไม่มีอะไรหึงเลยดูจะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แต่พี่ใหม่ก็มีแอบหึงอยู่นิดนึงนะ
ไม่
เอ๊ะ
ไม่จริงครูแต่ว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกไง
เออจริงแต่มันไม่ถูกเธอจะมาเอาครูไปเล่นไม่ได้นะนายก
ใช่ ครูเขาเพิ่งมาใหม่ครูเขาตกใจหมดแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าครูเขาตกใจพวกเธอแกล้งเขาจนเขาลาออกอะทำยังไงโรงเรียนเราก็มีอยู่ตัวเดีย่วอ้อยคน
ใช
โอ๊ย
ทำไงรู้ไหม
เดียว
หยุดหายใจก่อนที่เธอน่ะ
ทำไงใช่ไหม เราต้องขอโทษครับขอโทษครับคุณครูไปไปกับ
ครับ ครับ เอามาจบกันนะแป๊บนึงไปด้วยดิ
เด็กพวกนี้นี่เล่นอะไรกันไม่รู้เรื่องแล้วเธอสองคนนี่ก็ฟ้องเก่งจริงๆเลย
ก็ อยากได้ครู
อยากได้คะแนนอีกแล้ว
ล้างรถบ้างแล้วครูเหม็นขี้หมามาก
ใช่
เออไป ครูนิรินไม่ต้องมาสนใจเด็กพวกนี้เห็นไหม คุณน้ำหนึ่งบอกแล้วแสบไหม
แสบมากค่ะคุณน้ำหนึ่ง
เอาไปกินข้าวกลางวันกันดีกว่าไป
ดูคลิปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเกลลี่ไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย